เออมีการดมนะไง
แหงจึงแล้วบ่าแหงจึงแล้วบ่า
อือหัวเบบแล้ว
แล้วนี่หัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นจือหยัง
ไม่ดอกดอก
เอ้า
แหงจึงแล้วแหงจึงแล้ว
อันนั้น
แห้งเลย
ไอ้ฮักจือหยัง
มันมีจื้อเสื้อ
ไม่จือจ้ะใส่จือกันแล้วเร็วเร็วตั้งจือมันหน่อยแล้วจะได้ห้องมัน
เออมีปะนั้นอ่ะ มีแห้งเนาะ
เออ
ยังไม่ได้คิดเลยอะปล่อยมันชนะกัน
มีหัวแข็งอยู่ก็
ชนะมึงจะได้จือไหนครับ
มีหัวแข็งอยู่ก็
จัสมินจัสมินได้ได้แชมป์ไปแล้วแชมป์อันดับสองจัสมิน
มึงเดิมพันเลยมั้
เดิมพันครับตัวนี้โอ้
เอ้ย
ยมันถอดจบเลยบ่ะดอก
เอ้ย
ถอดจบเลยบ่ะฮักดอกดอก
บีบ
ดอก
บีบ โอ้ยถอย
มาได้เหา
ถอย
อุ้ยมาได้เหาตกตกก่อนมาได้เหา
อู้ โอ้โอ้โห
จัดหมินเริ่มใจเหรอเอวี
เนี่ยย่างเอา อย่างแห้งอ่ะ
เออเดี๋ยวมองหน้าเดี๋ยวเว้ย
เอวี
ตาแม่แล้ว
โดนที่เก่าปะ
เอวีเร็ว
เว้ยแรมนี่เว้ยแรมนี่
ใครดูก่อนหนังเอวี
ก็ห้างเขาโจนขายเหรอ
เอาดอกนอนนิบ
นอนโย่เนี่ยล่ะ
เออเป็นหายเหมือนเดินเนี่ย
เอ ฮะ
นอนโย่เนี่ยล่ะ
เร็ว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 ช่วยบิดเร็ว
อยู่ในอันนี้มือเนี่ยเนาะ
นอนโย่เนี่ยล่ะ
น้อยส้มสามวันนู่น
เก่งนอกบ้านหน่อยแล้ว เก่งนอกบ้านได้ก่อน
ตอนที่สี่เนาะ
ปุ่นเจ้ามันอยู่ร้านเราเนี่ย
เก่งนอกบ้านก่อน
นอน
แต่โอ๊ตนี่โอ๊ตอะหันโอ๊ตละ
แต่เลย
เนาะอดเนาะ
นอนโย่เนี่ยล่ะ
กับปีห้าแต่ละกำเนาะไอ้สุดแหงสุดตีนอ่ะ
นอนโย่เนี่ยล่ะนี่อะไร
เออผมมีจับเวลานะ
อ่า
หนีแต่
เอาแบกน้ำหนักมันสบายกันมันอยู่ตรงบน
แยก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 
โอ้บ่บ่บ่มีบ่มีแย่โอ้ตายแล้วก้า
ไปแถวเขาไหนก้า
ฮับสิกะเอาอะ
เร็วตายแล้วก้า
ฮะ
ฮับสิกะ
ผู้ชมว่าไงครับ AV ครับ
เออ
รับกะ
AV PK
มันละ
เสียเปา
สยาม
เสีย
เอาเสีย
ครับตัวนี้
ได้เสีย
เปานะ
นะครับ
เสียปอนได้ไปได้โทรหามันเดี๋ยวโทรอัดคลิปอะ
มวยนักมวยแน่นสไตล์เขาข้อเขาซ้ายครับตัวนี้ เดิมพันครับ ตอนนี้ชนเดิมพันครับอุ้ยล่วงไปแล้วครับโอ้ล่ะอยู่กอ
อยู่กัน
อยู่ไรคืนอยู่ไรคืนอยู่ไรว้ายเรียบร้อยครับ
มาครับ
เรียบร้อยครับ โอ้ย AV ครับ AAV ครับ
แหงขนาดอะ
PK สยามครับเรียบร้อยครับ
ปัดโอ้โหขึ้นมาเอา
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไหวละ อันอย่างก็ช่วยมันได้ละกันนี่นะ
เป็นกีฬาครับแพ้ชนะครับพี่น้อง
แหงขนาดอะรอบเมื่อกี้
ลั่น
อนาคตว่ากันอีกทีครับมาเร็ว
โอ้ว่ะ
เร็วเร็ว
นี่กำล้อ
เร็ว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 
อัตตะ
ตายเว้ยลองนี่
หนึ่งเร็ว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 เต็มอิ่มแล้วเต็มอิ่มแล้ว
เออ
วระกันนี่นะ
อันนี้สไตล์เต็มอิ่มนะตุ้ยขนาดนะเต็มอิ่ม
ความแหง
เต็มอิ่มเต็มอิ่มพีเคสยามครับ โอ้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เต็มอิ่มครับ
ขอแม่ละกันนี่นะ
มา
หนุยปล่อย
เอาให้มุมเนาะ
หมดละที่เริ่มอยู่แล้ว อิ่มก็มา
มุม
วงมันนะ
เนาะ
เมื่อกี้มันสู้อยู่นะเมื่อกี้มันสู้อยู่ครับ
สองอ่ามามามาให้มุมให้มุม
ลำมา
ฮะ
ให้มุม แล้ว
ได้ละอยู่
แน่นอนนะ
โอเคครับ
เสียโมงมันมาโย
เรียบร้อยครับ โอ้โหครับ
ต่อ
มาแต่ร้อยยี่สิบสองกิโลครับ
อยู่ได้เจ็บ
เอากดเราเลย
เรียบร้อยครับเจ็บล่ำโอ
ล่ำแข็ง
เขาลุ่มกดเลยนะ
เคครับ
โคตรกะ
เนี่ยแห้งเนาะ
โอ้โอ้
ปอบปอบปอบเลยเนาะ
อ๋อ อันลำเหลือ
โอเคครับ
แข็งแล้ว
สองตัวครับยืนหมดครับ
เขาลุ่มเบี้ยวไว้ปุ่นหรอ
โอเคนะครับ หมุนโชว์หน่อย
เสียวงหน้าได้หนีบข้างเนาะโดน
หมุนโชว์หน่อยครับ กวางกี้นะตัวนี้นะครับ
เปิดหน้ากว้างกว่าจะนักเนี่ย
กวางกี้ครับไอ้นี่นะ
เสียรักมันแดง
ผมผมการมันเนี้ย
จับไปจับมา
ผมก็หามันจะเนี้ย
กวางกี้ครับกวางกี้
พี่เปาพี่กว้างก็พี่
ฮะ
มาเร็วเดิมพันมากินหน่อยเร็ว
กว้างก็
นี่กะ
เดิมพันมากินก่อน
เดี๋ยว
โอเคเดิมพันครับโอเคแล้วครับ AV ครับ PK สยามครับตัวนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ยำเข้าไปลูก
PK สยามครับ AV AAV
ยำเข้าไปยำเข้าไป
โคตรตัวนี้
ใจกันหน้าไม่พอ
เดี๋ยวกันนะ
โอ้บ่เฮือไม่ใจ
โอ้กำลังเปียก
พูดหาใจเคาน์เตอร์ไปไหน
เปามีอ่ะ
กับใครฮะ
น้อย
เออเดี๋ยวเอาเจียงหายกันเด้อ
นี่อ่ะ
โคตรโคตรโดนซ้ำเข้าไป
ฮะ
มันมันเมาแล้วเดี๋ยวสู้แล้ว
อ๋อ
ฮะมันเหรอ
ลงไปแล้วจ้าละเหงือบละ
การน้ำตัวใดไอ้เป๋าร้อยร้อยสาวสาวบาทละ
สาวบาทครับ
อ๋อ
พูดแต่น้องพูดแน่
เหียงเหียงยก
แข็งแต่ตัวกี้น่ะนั่นน่ะ
แหงเนาะ
เอาไอ้ไปเลี้ยงกันไหม
แหงแหงแหง
เอาไอ้ไปเลี้ยงเหรอ
ไปไปรุ่นมูมันจะสวยกว่านะ
ตัวตัวนี้พวกนั้นเขาเขา
โอ้สู้อยู่
โอ้เอาอยู่เฮ้ย
อืมสู้อยู่เอาอยู่เฮ้ยเอาอยู่เฮ้ยเอาอยู่เฮ้ย
เออ
น้อย
นี่กับหมวดน้อย
เออเออ
เออ
ตัวน้อยแข็ง
เอาแล้วเฮ้ยเออโดนห้องโดนห้อง
เอาด้วยเออ
จ้าว่ะ
แข็งใหญ่ใหญ่ไหมผมดิอะไร
เออ
ของเจ้ามู
พอแล้วโอ๊ตอย่าเปิ้ลเนาะ
มู
ถึงกลางตัวนี่อดแน่โดนกลางตัวไปนะ
น้อง
ค่าแมท
อืม
ค่าแมทแมทกับบะชงลูกค้ากับตัวติ๊กติ๊กล่ะ
เดี๋ยวกะมันว่าง
รถพูดเลย
เดี๋ยวนะกลับนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีกลับแล้วเด้อ
พูดเลยครับครับสวัสดีสวัสดีครับ
เออวันนี้เจอกัน สนามหน้า
กวางบินมาแล้วก่อนนะแต่เมื่อกี้เห็นแค่ดังไม่ดังแล้ว
นี่ไงเห็นไงเงี้ย
สัตว์หมานะ
ไป
หัวเพชรหัวเพชร
สามตัว อันนี้ถือว่าอดสุด
โอดสุดนี่
อดสุดสองตัวนิดพอนิดพออัดค้างสามตัวสี่ตัว
มาเดินทางมาเกิน
เห็นไหมเห็นไหม
เหลือ
ห้าความเนาะเมื่อกี้เนาะ
เออผ่านได้ถือว่า โอ้โหแม่งอดขนาดอะยอม
ก่อนไหมก่อน
อันนี้คือเฉลยละเฉลยแล้วนี่นะเฉลยที่เลยบอกมันเป็นแมงอัด
ไอ้เอาก่อนที่จะลองขัดกับของเจ้าวะเนี่ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยที่
ตัวนี้มีปลาย
ว่ากัน
ตัวหันได้เปรียบตัวนี้ได้เปรียบหมดละ
โอ้ยทำอะไรเดี๋ยว ชอบเอวเจียงไฮ้อะ
ตัวนี้อะไรวะ
ตัวหันตัวน้อยแต่ได้เปรียบหมดละ
ก็เดี๋ยวเขาจะมากาดอุดมโชคอย่างนี้เลยต่างรถเครื่องกลับเดี๋ยว
ตัวเนี้ยได้เปรียบหมดอะ
เออโอ้ได้
ชอบนะ
อืม
อืมบอความผมกับความผมเนี่ยจะเอาคาดกัน
ตันละ
มา
ขึ้นเลย
เออ
จะคาดสักสี่
เออ
เออ
ความพอนับโอ๊ต
ขึ้นไปปุ่น
โอ้ยกันนะ
มันบ่ได้นี่จิ้มโดนยังไงอ่ะ
อืมไปเว้งเอา
โดนเต็มคออะ
มันไปหลันห้องอย่างเงี้ย
มันไม่ ไม่กินแปลก
เทกละเทกละเทกละเทกแล้วเว้ย
แห้งเลยวะ อืม
เนี่ยแหง
เทกแล้วเว้ย
เอามา เอามาให้ผมเป็นจนเห็นไหมไปเดิมพันด้วยกัน
เทกแล้วเว้ย เทกละ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้
เทกละ
มีเปิ่นได้เนี่ย
นี่
มีเปิด
เทกละ
ไป
แต่
เขาลงมันจี้ขา
เออ
เออมันได้ปึ๊ดเอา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 
ยอมเสียหน้าคุณหัว
เอาจึ๊บ
นะ
เจอนี่แหละ
เออ มันจะว่าสองลูก
นี่แหละ
น้ำเจ๊
เนี่ยมันอยู่รู้เนี่ย
จะว่าสองเนาะ
เจ๊ตายลูกมันเด้อ
มีตวงขาเลย
อยู่ในห้างนะครับ เจ็บขนาดอะดอกสุดท้ายนี่
แต่การก็ไม่นี่แหละ
ลั่นป้าบเอาอะ
เดี๋ยวผู้ชายนี่นะมายังมันกล้าแล้ว
จุ่มข้ามเหมือนหนีบคออย่างเดียวไง
เออ
โอ้ได้หนึ่งคะแนนเว้ย
เดี๋ยวผมนีบละ
จนลีลาได้หนึ่งคะแนนอะไรเนี่ย
ข้ามโค้งเดียวเนี่ย
เออ
เฮงเฮงปัดปัดปัด
เออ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 สนิทเลย
ย่ำดีนะ
ย่ำ
ย่ำเนาะสวะเลยเดี๋ยวเขามันเพียง
มันบีบติดนะ
เอาลงมาได้ป่ะตัวนั้น
กันนะ เขามันเพียงกันแต่มันหน้ามันเกียนหน่อยเออเอาเลย
โอ้โหนี่โอ๊ตเว้ยโอ๊ตเนี่ย
สี่ความปอตัวนี้มันตัวใหญ่ตัวนั้นมันตัวน้อย
เอาเลย โอ๊ตครับโอ๊ตเลย
เทคไว้เทคไว้
เว้ยตัวนั้นน่ะ
อุ้ยไหน
เออเอาจะว่า
ตัวเว้ย
ไหนไหน
สองโดนละ
คือ
เอ้ย
หวาน
งัด
เอ
แห้ง
ขวางเลย
้ยเฮ้ยงานว่างเนาะเฮ้ยอย่า
งัดขวางเลย มันมีไม้นี่แหละ
ไม่ครับความไม่
เอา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 ละตัด
แต่ตัวท่านน่ะจะเว้ย
งัดขวาง
ละตัดละเออ
ตัว
ได้งัด
ได้ละ
ท่านจะเว้ย
งัดขาหน้าขวางไว้
เออจ้างเลย
ความกับเจ้ามันเนี่ย
มันโดนมาสามเตือนแล้วเนาะ
ตัวท่านน่ะน้อย ตัวเนี้ยยาว
ครับ หือ
เออ เอาก็เลยจ้างเลย
ใช่ใช่
มันหยอกเขาเจ็บเจ็บมันร้อนไงนะ
อืม ไม่กุนแปะ
คัดคัดของเจ้าวันเนี้ย
เอา
เอาเอาอากาศเลย
เรียบร้อยส้มแหล่
เออเลยเลย สมแล้วเอาให้
ทัน
โอ้ยนิดหน่อยหน่อยหน่อย
อ๋อ
ได้ยินมั้ยน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ให้มันตำมัน
แล่นขนาดตัวท่านน่ะ
จำนะ
ตัวเนี้ยบักไปเลย
ให้มันหันเนาะ
อืม
มีผมหันคนเดียวเนาะ
อ๋อแต่ก่อนไปจนตรงนี้น่ะใจบดี
แล่นขนาด
อืม
ไว้เออ
เออ
ไว้นั่นหน่อย
มา
เอาเปิ่นไหวใส่บบไปใส่บบอ่ะ
มา
อ่ะเอาเนาะ
ไม่เปิ่นก่อนได้ได้แหละ
เต็กได้เต็กได้เต็กได้
เออ
เออ
เต็กงัดขาขึ้นมา
ได้
สองสาม.
เนี่ยขาก็เนาะ
ของบ้านของมีงานนี่
ไม่เอามาเข้าแม่นี่
เอ้ย
เออมันจนเหรอ
โต
ไอ้
เอ้ย
บีบคนละเฮงอย่างเลย
มาเอาเข้าแม่นี่เลยนี่มาเด้อ
มันต้องมีที่อีกไอ้
ถ้ามันบีเปิดนี่ได้กินแล้ว
ยาวนะ
โอ้โห
ดอก โอ้โดน
พอพอจะพุทธ
โอ้โดนบีบก็แม่เขา
สั่นดึงดึงดึงเนาะ
แอบมัน
ตายตายโดนบีบไปมีแฮงบีบเปิ้ล
โอ้ตอนนี้อยู่ยากเลยขี้มันสแลบหน่อยละ
พอ
พอไปอย่าปุ๊ดดิ
พอว่าจะพุทธ
เออ จับกระล็อกพอดีแหละ
อ้าวออกมุน
เออ
ดอกซ้ำ
อ้อโต้
ดอกเข้า
ก็แหมสามดอก
ย่ำโอ้ โห
เข้าไหมอะ
สามดอก
โอ้ย
มาเข้ากะ
ที่เขาเล่นเล่นน้ำเงิน
อาแถม
มัดโท
นี่เพราะว่า
เออ
มันเหมือนในเปาจะเอามาจนเตือ
จงใจบีบแฮงเลย
อันนี้ผมเอาไปเลี้ยงอย่า
นี่ไปเรื่อง
หมดตันหนูน้อยอะ
ใคร
ยังยังยัง
โอ
เอ้อ
ยยังอยู่อยู่เลย
ว้าโต้
โอ้โห
โดนซ้ำอย่างเดียวเลย
ปะโต้
มันซ้ำสองดอกสามดอกเลยกำลังไปหันในกวาง
เออเนาะ
อดนี่อดอะไรโดน
ไอ้ วัน
โอ้ยโอ้ยแหนเอาคมคมมาเพกอะคมมาเพกอะ
ฆ่ามัน
เอาขนาดอะ
เออเดี๋ยวตากไงนะ
นี่ไง
ปอดโท
จะเอาเกี้ยวนี่ไง
วิ่งซ้ำวิ่งซ้ำเนี่ยเราต้องมาสวดจอนกวางตัวนี้สวดห้องอะ
โอริโอครับ
ป่าเวทเรียกเบียร์สักขวดแล้วป่าเออสักกระป๋องแล้ว
เอ อ เมาเบียร์กับป่าวิทย์สองเตี่ยแล้วปะเดอ
ถ้าเป็นไก่นี่จำกลางอย่างเดียวหน่อยจำหยกจำหยก
อะ
มันตันกันละ
นี่มาเลยตัวเนี้ย
มีละ มีอย่างละ
ปล่อยมาเลยปล่อยตัวนั้นนะตัวนี้
ป้าโอ้ขอบคุณครับป้าดีใจอย่างผมขอถ่ายวิดีโอกัน
เอาไว้กดแก
อะตัวนี้ได้อินบีดอยู่อันกูมาขึ้นมาให้เหรอ
เอ้ยมันหันกวางนี่กับนักแต่เนาะป๊อกป๊อกป๊อกอะ
เอาละตัวนั้นจ้าละนาทีมปืดขากันนี่เนาะถ้าเป็นเขาปืดขาแล้วนะเขาหลุมจี้นะ
มันจ้าละมันจ้าแล้วครับ โอ้โหนี่พอว่าจะพูดมันยังไปไหนแต่ไหน
อืมมันก็โอ๊ต
โอ้เท่าละ
เอาดูดอก
นี่ปอนี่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 
ดูดู ดอกเลย
โอ้ยขนาดอะ
คำปะ
หึแล้วเขาเขาคำใจกัน
คำเขาเขาคำครับ
คำลงมา
คำลุม
มันนักกัน
ครับ
โอ้
มันจะนี่นี่เขานะ
เออ
เขาเนี่ยนี่มันนะ
เออนะ
แล้วนี่มันคาอยู่ครับ
เหมือนน่ะตัวท่านน่ะ
มันทำไงจะได้เนี่ย
เนี่ยโอ้ยรีบเว้ย
ไว้หมุนมัน
มันรอไปครับไง
มันรอไป
เหมือนมันจะย้อมนะเหมือนมันจะออนแล้วนวดตัวอย่างนี้
มันจะค้ามกันก่อนนะ
อือ
บะขามตัวนั้นนี่มัน
นั่นบอกใครเตียว
ผมค้ามไม่ถูกนะ
มันมากักกักกันจะได้นี่มันขำขำวง
หึขโมงนะ
ครับขำวง
มาซื่อๆอะมันก็มันขี้โกงมันเนี่ย
ไอ้นี่จะอากักออกอะครับไอ้นั่นมันยอมออกเห็นไหมขำวงครับ
เออ
อ๋อ
ว่ามันขี้โกงไง เข้าไปข้างเดียวบ้านนั่นน่ะถ้าเราจะซื้อ
เอาล่ะ
โอ้ไล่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 
เอาอยู่เว้ย
เอาอยู่เอาอยู่
นี่
โอ้ตัวโอ
เอาแล้วค้รับ
คราวนี้จาง
อืม
ต้ม
ส้มละ
เงียบข้างดีขนาดเนาะ
อันนี้ก็บ่ไล่เอา
อืมเข้าไปข้างอย่างเดียวว่ะ
ยังแมวกินนะ
เดี๋ยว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 ให้เพิ่นเอาใส่ไหมเหรอห่างละเดี๋ยวใส่ละใส่ยังไหน
เอาละตื่นแล้วบ่ะ
เบาหมดละ
เอามาเลย
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะปล่อยไกลๆ
ตัวนี้ยัน
นี่สักคำเดี๋ยวกันหนีบคอกันอย่างเดียวก็
นี่ไปอย่างเดียว
เออแย่งกันนี่
นี่เลยครับก็ไข่ส้ม
เอาเมา
ตัวนั้นไข่ส้ม
เออ
อันนี้ยาเจ็บเต้นะ
เอาเอาเอา
เออบ่เอาแล้ว
น้อมมันน้อม
ยอมแล้ว
เออ
ออด
พร้อมละ
มันเจ็บล่ำครับ
พี่เปา พี่เปา
เบาหมด
ครับ
เดี๋ยวนิ่มฟันนะ เดี๋ยวไปเรียกแม่งแอมห้าตัว เดี๋ยวผมไปขี่รถเล่นก่อนนะ
อืม
ความ
มึงนอนไหนอะคืนนี้
ตื่นละเฮ้ย
เขา
ไม่เขามาห้าบอ่ะ
มาต่อกราบนี่
เออเฮ้ยตก
ต่างรถครับ
อ๋อ
ตกกูแหละ
เออเออ
เขาโทรมาแล้ว ปีเดียว อยู่ล้อเดี๋ยวเอาการที่เล่นเขามาลูกบ้านสองตัว
เอาละ
เออเออเออ
ครับเขามาลูกบ้านนะโอ้ไอ้นั่นจะมาไอ้นั่น
เดี๋ยวบานี่วิ่งเข้าไปหาหัวปะนะตายเว้ยเจ็บปะตัวนี้เอ้ย
เออ เอามันมีแหงแล้ว
มันเวีย
เออ
โอเคทุกอย่างครบ
วะไม่ใช่แล้ว
ปล่อยไก่กะ
โดนเงียบ
อืม
ครับรถเน้นเออเดี๋ยวผมเข้ามาเอากวางแม่ครับอ้างเขาโอมาเรียบร้อยแล้ว
เปิดเว้ย
อืมตัวตัวกำเลย
เดี๋ยวถามมันมันเลย
นะครับ
แบกน้ำหนัก
อืม
เอาเลย
น้อยมานี่น้อยอ่ะ
บาเนี่ยน้อย
ตามหัว
อืมตอนนี้มันแบบอืม
บัดเอว
มาขาม
มันทรงมันได้กันกะ
ส่งมาได้กันครับ
อืม
เออถ้าอันนี้สมอครับ
พอหลายวัน
อ๋อหมด
นะครับ
หมดนี่ให้บ่บ่
ก็แม่อะ
เอาตัวนี้อ่ะ
บ่บ่ไหวละรอบนี้นะ
อืม
โดนดอกนี่เขาแบบนะ
มันมาซ่าเว้ย
บัดเอวอ่ะ
แม่ครับ
พุดละไอ้หัว
ครับ
เอา
หัวพุดแล้ว
อย่ามาหันเขาหมดว่ะ
กด
เขาคาดอี
โอ
โอ้ไม่
้ก็ค่า
กว่า
เอาไม่เอาเลย
แต่พูดนะ
เดียวกันวะ
ตัวนี้นะ
ตัวนี้เห็นนี่แพงเนาะ
เขาคาดอีกว่า
แหงอ่ะโคตรแหงอ่ะ
ไอ้เปาชนว่ะ
เออ
อันนี้เปิ่นโอ๊ตบ่ได้นี่เปิ่นบ่โอ๊ตไปเหมือนแล้วนี่
เอ
เออ
เปิดจะซื้อไอ้เปาชนว่ะ
า
ขอขาด
ไอ้เปาเปิดจะเอาชนว่ะ
เออมา
ป่าเลยชนได้ป่ะ
จนได้จนว่ะ
กล้องใครนะ
พอกว้างไงก็ตกก้อนนะ โอ้
นี่แหงไอ้ตัวนี้โคตรแหงอ่ะ
นี่ตกใส่ฟัง
ฟังไอ้เปา
ดูมันอ่ะให้กี่เอามาผมยอมละเอ็นดูมา
เออ เออยอมละอะผมยอม
เอ็นดูก่อน
คอหักไปแล้วครับผมต้องอินดูกวางอะ.